เกมทายเสียงYouTuber
ใช่ไหมเนี่ย เหมือนบอสพลังจาเยอะกว่าดาบที่ดึง คืออันนี้ดึงดาบ อันนี้คือสู้ใช่ไหมใช่ไหมเนี่ย เหมือนบอสพลังจาเยอะกว่าดาบที่ดึง คืออันนี้ดึงดาบ อันนี้คือสู้ใช่ไหม
โลกมีเวลาหนึ่งนาทีในการแอบหนึ่งนาทีครึ่งในการหามาดูกันว่าใครจะชนะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องโลกมีเวลาหนึ่งนาทีในการแอบหนึ่งนาทีครึ่งในการหามาดูกันว่าใครจะชนะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องไม่ไม่เน่พร้อมแล้วสามสองหนึ่งเริ่ม
นะฮะมองไม่เห็น mana เนี่ยเราจะต้องสะสมไอ้เจ้า mana ตรงเนี้ยให้ได้เยอะๆก่อนโอเคป่ะฮะแล้ววิธีการสะสมไอ้เจ้า mana ให้ได้เยอะๆเนี่ยมันก็ง่ายแหละ เห็น mana เนี่ยเราจะต้องสะสมไอ้เจ้า mana ตรงเนี้ยให้ได้เยอะๆก่อนโอเคป่ะฮะแล้ววิธีการสะสมไอ้เจ้า mana ให้ได้เยอะๆเนี่ยมันก็ง่าย
ทำใครทำได้ได้ดีที่สุดดูดีที่สุด แล้วก็ดูเจ๋งสุด ชนะความเร็วก็ได้แข่งกันเอา แต่พี่ตัดสินจากความสวยงามและการใช้งาน ทำใครทำได้ได้ดีที่สุดดูดีที่สุด แล้วก็ดูเจ๋งสุด ชนะความเร็วก็ได้แข่งกันเอา แต่พี่ตัดสินจากความสวยงามและการใช้งาน
โควิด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 ก็เลยเพิ่งจะได้มาเข้าตอนนี้ นี่ก็คือรู้สึกว่า เอ้ย ได้เข้าลงสักทีโควิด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 ก็เลยเพิ่งจะได้มาเข้าตอนนี้ นี่ก็คือรู้สึกว่า เอ้ย ได้เข้าลงสักทีเพราะว่าหนังที่เก๋รอใกล้ได้ดูแล้ว
โอ้ยตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย บ่ายแล้ว
ไม่มีขนมตกถึงท้องเลย
นั่นดิ
กินขนมกันไหม มาได้ทันเวลาพอดี
โอ้ยตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย บ่ายแล้ว
ไม่มีขนมตกถึงท้องเลย กินขนมกันไหม มาได้ทันเวลาพอดี
และตอนนี้นะคะ เราก็จะมาตะลุยกิน สิบ ร้านที่สายใต้ที่แบบว่าไม่มาทีไรไม่ต้องแบบ eating และตอนนี้นะคะ เราก็จะมาตะลุยกิน สิบ ร้านที่สายใต้ที่แบบว่าไม่มาทีไรไม่ต้องแบบ eating
ตอนนี้นะคะตื่นเต้นมากเพราะว่าเป็นอะไรที่ไม่เคยทำในชีวิตจริง ๆ แต่ว่าก็อยากรู้อยากรู้ว่าการที่ขายพวงมาลัยลำบากแค่ไหนนะคะ แล้วก็กว่าจะได้มาแต่ละบาทลำบากยังไงนะคะ ตอนนี้นะคะตื่นเต้นมากเพราะว่าเป็นอะไรที่ไม่เคยทำในชีวิตจริง ๆ แต่ว่าก็อยากรู้อยากรู้ว่าการที่ขายพวงมาลัยลำบากแค่ไหนนะคะ แล้วก็กว่าจะได้มาแต่ละบาทลำบากยังไงนะคะ วันนี้ก็บอกเลยทำจริงไม่มี stand in แน่นอน
ใช่ไหม
โอ้โห นี่ไง ฉันเจอแล้วฉันเจอแล้ว
ดื้อเหรอ
เอาเขากลับไปเอาอย่าพี่กิน
ใช่ไหม
โอ้โห นี่ไง ฉันเจอแล้วฉันเจอแล้ว
ดื้อเหรอ
เอาเขากลับไปเอาอย่าพี่กิน
เกมจบ ยังไม่ทันไรเลย ดันเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น
เธอไม่เอา เธอเข้าบ้าน
เฮ้ย
เธออย่า
เกมจบ ยังไม่ทันไรเลย ดันเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น
เธอไม่เอา เธอเข้าบ้าน
เฮ้ย
เธออย่า
ผมอันนี้คือใบจริง ๆ เลยนะ เราไม่ได้ล้อเล่นคือผมกะจะถ่ายวันพีซอยู่แล้วไง แต่ว่าตกใจครับเจอใบลาออกของทีมงานที่เขาแอบเข้าไปส่งในห้อง เอช อาร์ นะ โดยที่ไม่บอกใครเลยพัดก็ไม่รู้นะ
ไม่รู้
ไม่มีใครรู้เลย คือใบจริง ๆ เลยนะ เราไม่ได้ล้อเล่นคือผมกะจะถ่ายวันพีซอยู่แล้วไง แต่ว่าตกใจครับเจอใบลาออกของทีมงานที่เขาแอบเข้าไปส่งในห้อง เอช อาร์ นะ โดยที่ไม่บอกใครเลยพัดก็ไม่รู้นะ
ไม่รู้
ไม่มีใครรู้เลย